ที่ใจร้อน มุทะลุดุดัน หากว่าเขาไม่พอใจใครเขาก็จะหาเรื่องทะเลาะ อย่างน้อยที่สุดก็จะด่าว่าเสียเสียหายหาย โดยไม่สนใจว่าคนนั้นเป็นใคร
โอ้ยฮ้อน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 
หรืออยู่ณที่ใด เอ้าอ้นมึงมาแต่ไส
มาแต่เฮือนพุ่นล่ะฮ้อนคักก็เลยออกมาเล่นพี้
แม่นอยู่ดอก มื้อนี้ฮ้อนแฮงแฮงเนาะ คือฝนสิตกบ่มึงว่า มึงไปจั่งใดมาจั่งใดก็ซุมื้อคือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ เห็นแต่ลงเฟซบุ๊กกำลังมีความรักหวานแหวว ผู้บ่าวบ้านใดล่ะเดี๋ยวนี้อ้น
โอ้ยแม่ก็ได้ก็แถวๆนี่ล่ะแนวคนโสดเนาะ
พู้น เราเว้านำก็ยังเล่นโทรศัพท์เซยอยู่
โอ้ยคันธรรมดาก็บ่เล่นดอกแม่ แต่นี่มันเหตุสุดวิสัย
สุดวิสัยอิหยัง
ก็ผู้บ่าวหั้นแหล้วสิมาหา
เอ้า ก็ดีตั่วเนาะมีผู้บ่าวเขาสิมาหา มึงสิไปคิดอิหยังหลายแท้
มันสิมาพร้อมกันสองคนนี่แหล้ว
นั่นกูว่าล่ะตั่ว
บอกว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบ่ว่างก็บ่เชื่อย้านแต่เรามีคนอื่น
มึงสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
บอกผู้หนึ่งไว้ให้มาช่วงเช้า ตอนบ่ายสิไปธุระ
เออ อีคนสวย
พอบอกบักช่วงเช้าแล้วกะ บอกอีกผู้หนึ่งให้มาช่วงบ่าย ช่วงเช้าสิไปธุระ
พู้น
แต่บักภาคบ่ายนี่แหล้ว มันคุมสิมาช่วงเช้าให้ได้ หนูก็จักสิสับรางจั่งใดดี คิดจนหัวสิปวดล่ะ ช่วยหนูคิดแหน่แม่
โอ้ย อ้นเอ้ย จักกูสิซอยมึงจั่งใดเนาะ อันเรื่องสับลงสับรางนี่ก็ก็บ่เท่าใดเดะ แต่ว่าเรื่องสับไพ่นี่กูสู้ตาย
นั่นแหล้ว เว้ย เรื่องสับรางบ่เท่าใด แต่เรื่องสับไพ่สู้ตาย
เออ
เว้ย สร้างว่าแท้
มึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะอ้น กูก็บ่เคยจักเทื่อดอกอันเรื่องสับรางหั้น แต่ว่าเรื่องสับไพ่นี่กูถนัด มึงสิเอาแบบใด ดัมมี่บ่ แข้งบ่ อิหยังอีกน้องอันน้องพรที่เขาเอิ้นน้องพรน่ะมึงรู้จักบ่ เกบ่ กูเอามาเบิดแล้ว
เฮ้ย เจ้าก็ได้ หุ้ย ถ้าให้ซอยคิด แขดแลดได้เว้าเรื่องอื่น
สิซอยมึงได้จั่งใด อันเรื่องสับลงสับรางนี่แต่เกิดมาเฒ่าส่ำนี่หั้นกูก็มีแต่พ่อใหญ่มึงผู้เดียว กูบ่เคยมีดอกอีวันทองสองใจ อีสวยเลือกได้